สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกแรงนะคะ ยายจะมาทอดปลาทูหอมค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า ปลาทูหอมตัวอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ ปลาทูหอมอย่างใหญ่เลย ซื้อมาจากตลาดนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทอดกินอร่อยๆกันจ้า รอน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ ทอดปลาทูหอมยังไงให้อร่อย ไฟแรงๆเลยค่ะทีแรก ไฟแรงๆให้กระทะร้อนเลยนะคะ ไฟแรงๆเลยนะคะทุกคน พอไฟแรงแล้วเราก็เอาปลาทูลง พอปลาทูลงแป๊บนึงเราก็เบาไฟไปนิดนึงนะคะกลางๆนะคะ ใส่ไปเลย ว้าว อุบัติเหตุ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยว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  ปลาทูลงแล้วนะคะทุกคน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ปลาทูหอมนะคะปลาทูหอมนี่ไม่เค็มนะคะ เขาเรียกปลาทูมันเราขอโทษปลาทูมันค่ะปลาทูมัน เรียกปลาทูมันไฟแรงทีแรกแล้วเบาค่ะ เบาเป็นไฟกลางค่ะทุกคน ค่อนข้างอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว ปลาทูของเราจะไหม้ก่อนสุกนะคะเพราะว่าตัวใหญ่มาก ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้า ฝนตกแรงมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะฝนตก เรามาดูปลาทูกันต่อค่ะ ดูก่อนว่าเหลืองหรือยัง โอ้เหลืองแล้ว กลับด้านได้แล้วค่ะ เหลืองแล้วเราทอดอีกด้านหนึ่งต่อไปนะคะ ยายเอาไฟกลางค่ะ กลางค่อนข้างอ่อนนะคะทุกคน ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ไฟขึ้นอีกนิดหน่อย โอ้เสียงฝนก็ตกนู่น บ้าน เพื่อนๆตกไหมคะทุกคนที่บ้านตกไหม ปีนี้ฝนดีค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าพอใจนะคะ มาดูกันต่อจ้า ดูของยายเหลืองหรือยังโอ้ เหลืองแล้ว รออีกหน่อยนึงนะคะยังไม่พอใจนะคะให้เหลืองกว่านี้ ให้สีเหลืองกว่านี้นะคะยังไม่พอ เหลืองแค่นี้ยังไม่พอให้เหลืองกว่านี้จ้า ทอดไปเรื่อยๆ น้ำมันกระเทียม ให้เหลืองกว่านี้ก่อนนะคะ อีกแป๊บนึง เดี๋ยวยายดูก่อน เป็นยังไง โอเคยัง โอ้ ได้แล้วค่ะทุกคน พอแล้ว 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 ยายก็จะเอาขึ้นดูบนน้ำมันนะคะ ให้น้ำมันไหลออกมา ให้สะเด็ดน้ำมัน แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ก็จะใส่จานกินแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ